สวัสดีค่ะรักแท้ทุกคนค่ะ ตอนนี้ ใครคนนั้นที่นิ่งเงียบนิ่งงัน ที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดที่มันทรมาน ที่อาจจะเลิกกันไปแล้ว หรือ ต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เก็บเนื้อเก็บตัว เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆบ้างในตอนนี้นะคะ คิดถึง รัก ขอโอกาส อยากมอบสิ่งที่ดีๆให้ คิดถึงสิ่งที่ดีๆที่เพื่อนๆมอบให้ คิดถึงความใจดี คิดถึงความอบอุ่น รู้สึก รับรู้และสัมผัสได้ ถึงความรักความใส่ใจ การอดทนกับความสัมพันธ์นี้ ที่มันมีความแตกต่างกันเหลือเกิน ใครคนนั้นเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มีคนเยอะแยะมากมาย รอบกายเขา เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ มีใครต่อใครหลายคนในชีวิต พร้อมๆกันในความสัมพันธ์ เขาคิดถึงวันเวลาช่วงเวลาที่ดีๆ ที่เคยมีกับเพื่อนๆ วันเวลาที่ดูแลใส่ใจกัน กินข้าวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน เป็นความแตกต่างระหว่างอายุ เป็นความแตกต่างระหว่าง สีผิว เชื้อชาติศาสนา ความเป็นอยู่การเติบโต ความคิดทัศนคติคือแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่เวลาที่อยู่ด้วยกัน ด้วยความที่เพื่อนๆเนี่ย เป็นคนที่ มีความ รู้และเข้าใจ ในความเป็นตัวตนของเขา ในความแตกต่าง ของเขากับของเพื่อนๆ ก็เลยทำให้เพื่อนๆเป็นคนที่ ปรับ ตัว ถามว่าความอดทนในความสัมพันธ์นี้มันระดับไหน รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความอดทน ทั้งใจทั้งกายจิตวิญญาณเลยแหละ ใครคนนี้เขาเคย ใส่หน้ากากเข้าหาเพื่อนๆ หน้ากากที่เขา แสร้งทำเป็นเหมือน เขาไม่ได้มีพิษไม่ได้มีภัยอะไร แต่จริงๆแล้ว เขาได้ซ่อนความสัมพันธ์อื่นๆไว้เต็มไปหมดเลย โลกบางใบ ก็ให้ความเมตตาให้ความรักให้ความอุดมสมบูรณ์ให้ความมั่งคั่ง ให้หน้าที่การงาน ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู โลกบางใบ ให้ความรักความใส่ใจ รอเขา ทั้งๆที่รู้ว่าเขาก็มีใครอีกมากมายหลายคน โลกบางใบ ก็ ให้ประโยชน์ผลประโยชน์เงินทอง ใครคนนี้ มันปฏิเสธไม่ได้โดยสิ้นเชิงอะว่า เขาจะคบ เขาจะเลือกเฉพาะคนที่สามารถที่จะให้ผลประโยชน์กับเขาได้ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ไม่ให้ความรักได้ ก็ให้ลูกให้บุตรได้ มีคือ คนเหล่านี้ ที่อยู่ในชีวิตของเขาเนี่ย เป็นคนที่ อยู่ในจุดที่ไม่ได้ธรรมดา เป็นระดับควีน ระดับราชินี The Empress Queen ถ้วย Queen เหรียญ Strength หากใครคนนี้คนที่เพื่อนๆกำลังนึกถึงเขาอยู่และกำลังถามถึงความรู้สึกนึกคิดของเขาอยู่ว่าเขารู้สึกกับเพื่อนๆยังไง เป็นผู้ชายเขาน่าจะมีดวงนารีอุปถัมภ์ หากเป็นผู้หญิง ก็คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีคือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ อ่อนหวานอ่อนโยน ดู ใครๆก็ มาเปย์เขา ดวงคุณนาย แต่ด้วยความที่การที่เขาใส่หน้ากากนี่แหละค่ะ แล้ววันหนึ่งเพื่อนๆเนี่ย ก็ได้รับรู้ว่า ภายใต้หน้ากากนั้นเนี่ย มันมีผู้คนมากมายที่อยู่ในความสัมพันธ์ของเขา ที่มันซ่อนอยู่ ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ที่เพื่อนๆเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส ที่ผ่านมาเนี่ยกว่าเพื่อนๆจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้เนี่ย เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากเลย และในระหว่างนั้น เพื่อนๆเนี่ยทั้งสุขทั้งทุกข์ครบวงจร โดยเฉพาะความรู้สึกที่ทรมานมาก เหมือนตายทั้งเป็น ทั้งๆที่เพื่อนก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้หากแค่เพื่อนๆเนี่ยเพียงแค่ก้าวเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ วงจรนั้นน่ะ เพื่อนๆก็จะหลุดจากวงจรนั้นออกมา แล้วเพื่อนๆก็จะได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ในห้วงช่วงเวลานั้นๆน่ะ เพื่อนๆไม่สามารถจริงๆ ไม่ว่าจะมีคำแนะนำจากใครๆ จากคนใกล้ชิด จากเพื่อน จากครอบครัว ว่าให้ออกมาเถอะ ความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวด สุดแสนจะทรมานอย่างนั้นน่ะ อยู่ไปก็มีแต่ความทุกข์ใจ เพื่อนๆหลายคนก็กลายเป็นโรคซึมเศร้า กลายเป็นโรคเครียด กลายเป็นคนที่ไม่ได้อยากพบเจอผู้คน ไม่ได้อยากพบปะพบเจอใคร เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่อยากจะอะไรกับใครเลย ครุ่นคิด คิดแต่เรื่องเก่าๆซ้ำๆเดิมๆ แต่เพื่อนๆก็ออกมาไม่ได้ บางคนป่วย เป็นโรคร้าย พร้อมๆไปกับความป่วยทางใจ มันมากกว่าความเครียด มันมากกว่าความทรมาน เพื่อนๆไม่รู้ว่าจะอธิบายให้กับคนที่รับรู้เรื่องราวของเพื่อนๆกับความสัมพันธ์ตรงนี้ ออกมาเป็นตัวอักษรเนี่ย เป็นคำใดบ้างที่จะคู่ควรกับความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสในครั้งนี้ได้ พอจากกันไป พอหายกันไป ในระยะเวลา ห้วงหนึ่ง พอสมควร เขาไตร่ตรองครุ่นคิด แล้วได้ตกผลึก ได้ตื่นรู้ ทำไมเขารู้สึกเขาโหยหา ทำไมเขารู้สึกเขาทรมานใจอย่างนี้ ยิ่งเวลาที่ห่างไกลกัน ทำไมเขาคิดถึงเพื่อนๆ เวลาที่ไม่ได้พบไม่ได้คุย เวลาที่ไม่ได้อยู่ใกล้ แต่ทำไมทุกๆอย่าง ที่เป็นภาพจำ ที่เป็นความทรงจำ ระหว่างเขากับเพื่อนๆเนี่ย มันยังคงอยู่ชัดเจนอยู่เหมือนเดิม ตรงนั้นยังวางรูป ตรงนั้นคือที่ที่เคยไปกินดื่มเที่ยวด้วยกัน สิ่งนั้นคือเสื้อผ้า รูปถ่ายยังไว้ที่เดิม ยังดูรูปเหมือนเดิม เพื่อนๆยังมีคุณค่าและยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ในคุณงามความดี ไม่ว่าเพื่อนๆจะรับรู้ว่าเขาใส่หน้ากากเข้ามาลวงหลอก แต่ด้วยความรัก เพื่อนๆตั้งใจรัก ทั้งๆที่รู้ว่าความรักครั้งนี้มันเป็นพิษมันทำร้ายทำลายเพื่อนๆให้ถึงแก่ความตายได้ อันนี้เปรียบเทียบนะคะ ก็คือมันทรมาน ทั้งๆที่เพื่อนก็รู้ว่า ความรักที่เจ็บปวดตรงเนี้ย มันเปลี่ยนแปลงเขาได้ยากมาก เพื่อนๆอยากที่จะเอาความดีชนะใจเขา เพื่อนๆทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากๆ เขาเพิ่งมาตื่นรู้ก็ตอนที่ไม่มีเพื่อนๆอยู่ตรงนั้นแล้ว บางคนเพื่อนก็อาบน้ำให้เขา สระผมให้เขา ตัดเล็บให้เขา ทำอาหารให้เขากิน ชงเครื่องดื่มให้ดื่ม บีบนวดให้ รู้สึกยังไงเพื่อนๆก็ไม่ปริปาก อดทน เพราะเพื่อนๆรัก เพื่อนๆทำไปด้วยใจที่จริงๆด้วยความรักแท้อันบริสุทธิ์เพื่อนๆพยายามเข้าใจในความเป็นตัวตนของเขา ทุ่มเทแรงกายแรงใจมอบความรักที่มี ที่มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ของเพื่อนๆเนี่ยให้เขา แต่เพื่อนๆก็ เพื่อนๆเป็นคนที่อดทนมากๆ มีความรักกี่ครั้ง ก็ลงเอยแบบเดียวกันทุกครั้งไป เพื่อนๆก็ไม่ได้อยากจะมีความรักอีกแล้ว แต่พอเจอใครคนนี้ แรกๆ ความรักทำไมมันหวานมันหอมละมุนเหลือเกิน มันเหมือนการที่เริ่มจากร้อยอะ เริ่มจากร้อยแต่นับวันนานไปยิ่งน้อยลง เพื่อนๆก็ทนเจ็บช้ำ เพราะว่าตัวเองได้ตัดสินใจแล้ว เพราะเพื่อนๆเป็นคนที่รักใครอยากรักยาก เปิดใจยาก ถ้ารักแล้วก็จะรักและก็ทุ่มเทรักจริง รักแล้วก็เปี่ยมไปด้วยความหวังว่า คนคนนี้แหละคือคนที่ใช่ อยากจะให้เป็นคนสุดท้าย อยากจะดูแลกันไป เพื่อนๆไม่เคยอยากที่จะเลิก แม้ว่าจะเจ็บปวด อาจจะเหนื่อย อาจจะทรมาน อาจจะเสียใจ แต่ใจอะ ความรู้สึกของเพื่อนๆเนี่ย ไม่เคยตัดใครคนนี้ออกไปจากหัวใจของเพื่อนๆได้เลย เพื่อนๆยังห่วงเขา ห่วงเขามากๆ บางคนรักคนคนนี้เหมือนที่แม่รักลูกอะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆเลย เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไข เป็นความรักที่มีแต่ความเมตตา ความกรุณา ความให้อภัย การให้อภัย ให้อภัยแล้วให้อภัยเล่า แต่คนคนนี้ก็เพิกเฉยเย็นชากับการให้อภัยของเพื่อนๆ ไม่ได้รู้ค่า ซึ่งมันต่างจากตอนแรกๆที่เริ่มต้นความสัมพันธ์กันอย่างสิ้นเชิง ตอนแรกนี้มันเป็นความรัก ความอบอุ่นที่มันละมุนมากๆ มันประทับใจมากๆ มันอบอวลไปด้วยความรักของคนคู่หนึ่ง มีการพูดคุยคำหวานๆ มีคำพูดที่เป็นการโปรยเสน่ห์ในด้านคำพูด แสร้งกระทำว่ารัก แสร้งทำให้หลงเชื่อว่าจริงจังจริงใจ แสร้งคล้อยตาม มันเป็นความเสแสร้ง แกล้งรัก เพื่อหวังผลประโยชน์อะไรใดๆบางอย่าง อาจจะเป็นเงินทอง ความรักที่บริสุทธิ์ เรือนร่าง ตำแหน่งหน้าที่การงาน บารมี อาหาร ความเป็นอยู่ ไม่ว่าจะรูปแบบใดๆของคำว่าผลประโยชน์ ใครคนนี้เขาตั้งใจเสแสร้งตั้งใจหลอก เขาตั้งใจใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้กลมารยาของเขา ในการเข้าหาเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆก็ในคราวแรกอาจจะไม่ได้รับรู้ เพราะว่าเพื่อนๆเป็นคนที่บริสุทธิ์ใจ รักใครก็รักด้วยความที่บริสุทธิ์ใจ แม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะผ่านความเจ็บปวดมานักต่อนักแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้เคยที่จะมองใคร ไม่ได้เคยมองคนในแง่ร้าย ไม่ได้มีการตั้งแง่กับผู้อื่น ก็จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ ด้วยความที่เป็นคนที่จิตใจดีของเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆก็คือเนี่ยมันจะเป็น จุดบอดที่ คนที่เขาประสงค์ไม่ดีอ่ะเขาจะใช้ความใจดีของเพื่อนๆเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำร้ายทำลายชีวิตของเพื่อนๆเอง เพื่อนๆเคยอยู่ในสถานการณ์ที่เจ็บปวดรวดร้าวอย่างแสนสาหัสทรมานจิตทรมานใจมาแล้ว บางรายก็ทรมานกาย แต่ใครคนเนี้ยในตอนเนี้ยสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับเพื่อนๆ เขาเจ็บปวดรวดร้าวทรมานจิตทรมานใจ ไม่ได้แตกต่างไปจากตอนที่เพื่อนๆรู้สึกเลย แต่ตอนนี้เพื่อนๆกลับมารักตัวเองมากขึ้นโฟกัสที่ การเงินการงานหน้าที่การงานของตัวเองมากขึ้นความมั่นคงของตัวเอง บางคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็มาใส่ใจดูแลครอบครัว บริวารของตัวเอง ให้ดียิ่งขึ้นคือมาใกล้ชิดกับคนในครอบครัว ใช้ชีวิตใช้เวลากับครอบครัวของตัวเองเนี่ย มากขึ้นให้ความสุข กับคนในครอบครัวกับบริวารของตัวเองมากขึ้น ใส่ใจ หน้าที่การงาน เพื่อพัฒนา สร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างฐานะ ความเป็นอยู่การอยู่ดีกินดีมีกินมีใช้ บางคนทิ้งหนี้ไว้ให้กันก็หาเงินใช้หนี้ บางทีบางคนเขาก็ ทำให้ เขาก็เอา ทรัพย์สินก้อนโตๆจากเราไป เหมือนเขาก็พราก สิ่งที่ พรากจิตวิญญาณของเพื่อนๆไปอะ และในตอนนี้ เหมือนกับว่า หากเขาไปกับมือที่สาม ที่ก็เป็นคนที่มีความแตกต่างระหว่างอายุอีกเช่นกัน เป็นความรักต่างวัยก็ได้ เขามีเกณฑ์ อันนี้คือ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคน มีเกณฑ์ที่ใครคนนี้จะถูกคนรักที่เป็นรักต่างวัยอะ จะทำให้สูญเสีย เงิน หรือตำแหน่งหน้าที่การงานฐานะทางสังคม ครอบครัวแตกแยก เป็นไปได้ ด้วยความที่เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ เสแสร้งหลอกลวง เขาเป็นคนที่ทำไม่ดีกับเพื่อนๆไว้อะ สิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเพื่อนๆเนี่ย มันเหมือนเขาก็ได้รับ จากความรักต่างวัยของเขาที่เขาไปอยู่ไปกินไป ให้ค่าให้ความรักให้ ความสำคัญ คนนั้นน่ะ ก็เอาคืนเขาก็ เขาถูกทำเป็นทอดๆอะเขาทำกับเพื่อนๆไว้ยังไงเขาก็โดนคนที่เขาไปยุ่งวุ่นวายที่เขาไปรักไปชอบพอ ก็ทำกับเขาแบบนั้นแหละ เป็นไปได้ว่าทำให้สูญเสียเงินสูญเสียตำแหน่งหน้าที่การงาน สูญเสียชื่อเสียงทำลายชื่อเสียงทาง หน้าที่การงาน ทำลาย ความเชื่อถือเชื่อมั่น จาก คนที่เขารัก เหมือนคนที่เขารัก ก็จะได้ เห็นว่า เขาเป็นคนที่ เสแสร้ง เป็นคนที่หลอกลวง เป็นคนที่มันไม่ได้ภาพลักษณ์ของเขามันอาจจะเป็นคนที่นิ่งสุขุมนุ่มลึกดูเป็นคนใจดีมีเมตตา ดูเป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวานถ่อมตัวดูเป็นคน ดีดูเป็นคนใจดีแต่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่ เขาซ่อนความร้ายไว้ โดยที่ คนที่เขาไปคบไปคั่วอยู่นั่นแหละจะเป็นคนที่เปิดเผย เปิดหน้ากาก ที่คนคนนี้ ได้สร้าง ออกมาทั้งหมด ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนดีแบบนั้นเลยเขาไม่ได้เป็นคนที่มีภาพลักษณ์ที่ดีอย่างที่เขาแสดงออกทางโซเชียล แสดงภาพลักษณ์ที่ดีให้คนอื่นรอบตัวรอบข้างหรือคนทั่วๆไปได้พบได้เห็นเลยอะ เขาพยายามสร้างภาพให้คนอื่นเห็นว่าเขามีแต่มุมดีๆภาพลักษณ์ดีๆเป็นคนรวย เป็นคนมีเงินแต่จริงๆแล้วเขามีแต่หนี้จริงๆแล้วเขามีแต่เรื่องมีแต่ปัญหา ก็เพราะเขาก็อาจจะเอาเงินเนี่ยไปสูญเสียให้กับ คนที่เขาไป มือเป็นมือที่สาม เขาก็ไปเปย์มือที่สามเพื่อนๆเปย์เขาเพื่อนๆดูแลเขาใส่ใจเขาเขาไม่เห็นคุณค่าแต่เขาเนี่ยก็ไปเปย์ไปใส่ใจดูแลให้กับมือที่สามของเขาอะ ที่เป็นรักต่างวัยของเขาอะ หรือเขาไปกลับไปหาคนรักเก่าของเขาที่เขาเคยคบเคยรักกันมาแต่ก็เป็นรักต่างวัยของเขา รักต่างวัยของเขาก็ ก็เป็นเหมือนกันกับเขา เอาแต่ความหวาน เสแสร้งใส่กัน เขาก็ใส่หน้ากากใส่เข้าหากัน คนคนนี้ ในวันที่เขาทุกข์ที่สุด ในวันที่เขาถูกล้าง เขาถูกแบบ เหมือนล้างผลาญอะ ถูกสูบอะ เขาเสียใจ ในวันที่เขาเสียใจ เขาทรมานจิตทรมานใจ ในวันที่เขาสูญเสีย เขาจึงเพิ่งนึกถึงเพื่อนๆ เพิ่งจะได้นึกถึงความดีงามของเพื่อนๆว่า คือเขารู้สึกเสียใจนะ เขาก็รู้สึกทรมานไม่ได้ต่างกัน เหมือนเขารู้แล้วว่า วันเนี้ย วันที่เขาเจ็บปวด เขารู้แล้วว่า เพื่อนๆเนี่ยได้เจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส จากผลการกระทำของเขาที่ทำกับเพื่อนๆเนี่ย ไว้ยังไงบ้าง ตอนนี้เขาได้รับรู้แล้ว ว่าคนที่เขา ไปให้ค่า ไปให้ความรัก ไปให้ความสำคัญ ไปทุ่มเท ไปใส่ใจดูแล ท้ายที่สุด ก็ทำกับเขาทรยศหักหลังเขา เหมือนกันกับที่เขาทรยศหักหลังของเพื่อนๆ ในวันนี้คิดถึงเหลือเกิน อยากจะขอโอกาส อยากจะได้ความสัมพันธ์ที่ดี แบบนั้นกลับคืนมา แต่เขาก็รู้ว่า มันเป็นไปได้ยากมากๆ เขาก็ได้แต่ อธิษฐาน อธิษฐานร้องขอ มีการบนบานศาลกล่าวก็ได้ ขอให้เพื่อนๆกลับไปในความสัมพันธ์นั้น แล้วเขาจะทำสิ่งนั้น แล้วเขาจะทำสิ่งนี้ แล้วเขาจะให้สิ่งนั้น แล้วเขาจะให้สิ่งนี้ มันต้องเป็นการแลกเปลี่ยนนะ เพื่อนๆหรือคนของเพื่อนๆที่คิดถึงอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ได้อย่างเสียอย่าง กว่าจะรู้ว่าสิ่งไหนมีค่าก็เมื่อเสียและสูญสิ้นทุกอย่างไปแล้ว ถูกทรยศหักหลังไปแล้ว เจ็บปวดทรมานเสียอกเสียใจไปแล้ว บางคนก็ป่วยเป็นโรค ร้าย ที่ เรื้อรัง ทรมาน อาจจะเป็นโรคเลือด โรค ระบบ ของผู้ชาย โรคมะอย่างนี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ดีงามที่สร้างสรรค์นะคะ สำหรับคลิปวันนี้พลังงานก็จะแปลกๆหน่อย แต่มันเป็นแบบ ทรมานจิตทรมานใจเนาะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ รับชมรับฟังด้วย โปรดใช้วิจารณ